น้องคะกำลังอ่านหนังสือเรื่องอะไรอยู่คะ
เรื่องหมีน้อยเบลดวงใจของแม่ค่ะ
พระจันทร์ทรงกลด
หมีน้อยเป็นดวงดาวของพ่อค่ะ
ค่ะ สนุกไหมคะ
สนุกดีค่ะ
สนุก
สนุกมากค่ะ
น้องได้เข้ามาใช้ห้องสมุดของทางโรงเรียนบ่อยแค่ไหนคะ
ก็ประมาณ 2-3 วันแล้วล่ะค่ะ
หลายวันแล้ว
4-5 วันค่ะ
ค่ะ มีความสะดวกสบายไหมคะ ที่ได้มาใช้ห้องสมุดที่มีความทันสมัยแล้วก็ครบครันแบบนี้ค่ะ
สะดวกมากค่ะ
สะดวกค่ะ
ค่ะ น้องคะ น้องกำลังอ่านหนังสือเรื่องอะไรอยู่คะ
เรื่องไก่ย่างแสนอร่อยค่ะ
ความลับของสารละลาย
ค่ะ มีความสนุกสนานไหมคะ
สนุกค่ะ
สนุกครับ
น้องเข้าห้องสมุดนี้นานแค่ไหนคะ
คะ
น้องเข้าห้องสมุดนี้บ่อยบ่อยแค่ไหนคะ
ก็บ่อยอยู่ค่ะ
บ่อยครับ
ได้รับความรู้อะไรจากเรื่องที่อ่านบ้างคะ
ก็ได้รู้ว่าการแบ่งปันเป็นสิ่งที่ดีค่ะ
เรื่องสารละลายครับ
ค่ะ แล้วก็มีความสะดวกสบายไหมคะ ที่ได้ใช้ห้องสมุดที่ครบครัน แล้วก็สะดวกสบายแบบนี้ค่ะ
สบายค่ะ
สบายครับ
ค่ะแล้วนี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งของห้องสมุดโรงเรียนเรานะคะ วันนี้ก็จะมาถามความรู้สึกของน้องนะคะ น้องคะอ่านหนังสือเรื่องอะไรอยู่หรือคะ
สามก๊กครับ
ล่าขุมทรัพย์สุดขอบฟ้าในแคนาดาครับ
สนุกไหมคะน้องๆ หนังสือที่น้องๆได้อ่านเนี่ย
สนุกครับ
สนุกครับ
แล้วน้องได้เข้าห้องสมุดของเรานี้บ่อยไหมคะ
ก็ไม่เท่าไหร่ครับ
ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับเพราะว่า
ค่ะแล้วน้องรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้เข้าห้องสมุดที่ทันสมัยมีความสะดวกสบายอย่างนี้ค่ะ
รู้สึกดีครับ
ดีครับ
น้องๆคะกำลังทำอะไรกันอยู่เอ่ย
อ่านหนังสือค่ะ
อ่านหนังสือนะคะ น้องอ่านเรื่องอะไรอยู่เหรอคะ
ราศีกับหนูค่ะ
บาหลีค่ะ
แล้วน้องอะคะไม่อ่านเหรอคะ หรือว่าอ่านกับเพื่อน
อ่านกับเพื่อนค่ะ
อ๋อมาวันนี้มากัน3คนเหรอคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วน้องสนุกไหมคะที่ได้เข้ามาในห้องสมุด
สนุกค่ะ
นะคะ แล้วน้องได้เข้าห้องสมุดนี้บ่อยไหมคะ
บ่อยค่ะ
นะคะ ค่ะ แล้วมีความสุขไหมคะที่ได้มาอยู่ร่วมกับเพื่อนๆได้มาศึกษาที่นี่ มีความสุขไหมเอ่ย
มีความสุขค่ะ
วันนี้พวกเราทั้ง 5 คนนะคะ ก็ขอจบการ สัมภาษณ์ด้วยเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ